ดูค่ะ ไกลๆกอหญ้านั่น ยุบยิบยุบยิบยุบยิบมากินหญ้า โอ้โห มาดูใกล้ๆกันค่ะ เต็มเลย โอ้ ตัวใหญ่ก็มา โอ้โห คุณยายนึกว่าทำอะไรตรงนี้ ยุบยิบยุบยิบเลย ที่ไหนได้เข้ามากินหญ้า ร้องลั่นเลยอ่ะ เป็นอะไร เสียงการ้องลั่นเลยค่ะ ร้องลั่นบึงเลย เป็นอะไร โอ้ ฟัง อยู่ข้างหลังคุณยาย แบบนี้ต้องมีอะไรมา ร้องดังมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้ เต็มเลยค่ะ ร้องลั่นเลย นกก็ไปเป็นกลุ่มค่ะ อ้าว แปลกแล้ววันนี้ เป็นอะไร เป็นอะไรกันน่ะ นกก็ตกใจบินว่อน มีอะไรอ่ะ โอ้ ปลาเขากระโดด <laughs> ลองไปเถอะ จะดูปลา ปลาเยอะเหลือเกินวันนี้ ปลาเล็กค่ะ ร้องทักอะไรก็ไม่รู้ ร้องทักถ้าแบบนี้นะ ต้องมีอะไรมาค่ะ แปลกๆแหละ บินนะบินนะ ทางโน้นจะเป็นนกขาวกับการลักน้ำค่ะโน่นโน่นโน่น โอ้มาเป็นกลุ่มเลยค่ะ นั่น นั่น เหมือนนกเป็ดน้ำเลย แต่ เขาบอกว่าการลักน้ำนะคะ มาเป็นกลุ่มเลยค่ะนน เล่นกันแล้วกับนกขาว นู่น โอ้โอ้ปลาอยู่ใกล้ๆโอ้โอ้ อยู่ไกลค่ะนู่น มาเป็นกลุ่มเลย <laughs> กาขาวกาดำ โอ้บินแล้วค่ะบินแล้วกาลักน้ำบินแล้วไปแล้ว โอ้บินวอดเลยค่ะ ปลาดิ้นตามฝั่งค่ะปลาเล็ก โอ้ ตัวใหญ่ก็มา โอ้ นกบินผ่านเขาก็จะดุ้ง ในกอหญ้านี่ไง โอ้นก <laughs> มีนกหลายแบบหลายอย่าง เสียงปลาทางโน้นนะ เยอะมากเลยค่ะ นกขาวข้ามไปฝั่งโน้นหมดเลย ไม่รู้เป็นอะไรวันนี้บินไล่กันอยู่ โอ้โห โอ้โห โอ้ อ้าวหยุดแล้ว โอ้ยังไม่หยุดยังไม่หยุด โอ้ เปิดมาปุ๊บเครื่องร้อนปั๊บ <laughs> อากาศร้อนค่ะ อากาศทำไมเป็นนี้ โอ้ โอ้ยดิ้นอีกแล้วตัวนั้น ดิ้นอีกแล้วอีกแล้วค่ะ เนาะกาลักน้ำมาใกล้ๆ โผล่ตรงไหน จะโผล่ตรงไหน โอ้ นานเลยค่ะ โอ้นานเลย นี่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  อุ้ย ดิ้นจังตรงนี้ เป็นอะไรอ่ะ นี่แหละเขาเข้าอยู่ในกอหญ้า เป็นกลุ่มมาเลยค่ะ เนี่ย โอ้ยโอ้ย ทางโน้นนะดิ้น มีปลาหมอนาด้วยค่ะ มีปลาตะเพียน มีปลาหมอนาด้วย มีปลานิล เอามาเป็นแถวค่ะ ตรงกอหญ้า เขาจะชอบเข้าไปตรงนั้น นะ เขากินใบหญ้า เอาปลาคู่นี้โอ้ ไปทางโน้น เป็นวงกว้างไปเลยค่ะ คอแห้ง เว้ยดิ้นอะไรอยู่ข้างหลังคุณยายดิ้นจัง นั่น ชมเพลินเลยค่ะ ปลาในน้ำ กอหญ้าบัง เต็มเลยค่ะตรงนั้นน่ะ โอ้ร้องดังจังเลย โอ้ย ฝั่งนี้ก็เยอะ ฝั่งข้างกอหญ้าฝั่งทางโน้นก็เยอะเหมือนกันค่ะ เต็มแผ่นเลย มาดูฝั่งทางนี้ทางนี้ค่ะ กระโดดกินดอกหญ้า โอ้ วิ เต็มเลยค่ะเต็มเลยค่ะ อุ้ย อุ้ยคุณยายเพิ่งเห็น เนี่ยกับกานกขาวเนี่ย นกเป็ดน้ำนี่ การักน้ำค่ะ โอ้โห โอ้โหคุณยายไปทำอะไรอยู่ไม่เห็นน่ะ โอ้เต็มเลยค่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ เขามาเยอะเลยอ่ะเขามาลุมกาไอ้เขาลุมนกขาว ว่าอยู่นกทำไมกาทำไมร้องลั่น โอ้ ที่จริงเขามาทีละตัวสองตัวอันนี้มาเป็นกลุ่มเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย อุ้ย อุ้ยดูดูดูค่ะ นู่นอ่ะ อุ้ย ไม่น่า นกขาวมา อุ้ยร่มคุณยายสั่น นั่นนั่นนั่น โอ้ กาลักน้ำมานี่เอง โอ้ นกขาว โอ้เอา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  เป็นไงกันทีนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อุ้ย ดูสิ สามตัวอยู่บนบก แต่สี่ตัวห้าตัวอยู่ในน้ำอะค่ะดู ลุมกันแล้วลุมกันแล้ว โอ้ ภาพที่น่าดูน่าชมมากค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลนู่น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  อ่ะคุณยายไม่เดินไปเดินไปเขาก็หนีแน่ เราก็ดูอยู่ห่างๆโอ้เผลอแป๊บเดียว มาเยอะเลยค่ะ ตามฝั่งเลยเนี่ย โอ้ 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 ทางโน้นมีเสียงเพลงดังมาก เดี๋ยวเขาไปไกลเดี๋ยวถ้าเขากลับมาคุณยายจะเก็บภาพอีก นกการักน้ำ โอเคนะคะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นั่งอยู่ข้างบนค่ะ ไม่ลงไป <laughs> นั่งอยู่ข้างบน ยาวๆไปเลย เสียงนกมาพอดี นกตัวนี้ร้องเพราะเพราะ อุ้ยปลา เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว